สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวในรอบดึกก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ค่ำคืนของวันที่ 22 นะครับผมธันวาคม 2566 นะครับผม อีกไม่กี่วันนะครับพี่ๆอีกไม่กี่วันก็ได้กลับบ้านกันแล้วนะครับเนาะบริษัทผมก็หยุดวันที่ 28 นะครับเนาะ27 นี้ก็น่าจะเดินทางกันหลายท่านแล้วนะครับเนาะหรือว่าบางท่านเนี่ยอาทิตย์นี้อาจจะปิดแล้วนะครับเนาะก็ขอให้เดินทางนะครับถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนะครับผมเนาะเพราะว่าช่วงกลับบ้านเนี่ยเป็นช่วงที่อันตรายมากๆนะครับเพราะว่า ต่างคนต่างรีบนะครับพี่ๆผมเนี่ย เห็นมาแบบบางทีเห็นแบบใกล้ๆนะครับต่อหน้าต่อตาบางทีแบบโอ้นะครับก็คือว่ายังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับเพิ่งออกไปประมาณสัก คาตีไปประมาณสัก20กว่าโลประมาณเนี้ย20กว่าโลเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์แล้วประมาณเนี้ยนะครับพี่ๆเนาะ นะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมเนาะสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ของเรานั้นมาแค่ ในลาวสามัคคีนะครับมาแค่สายรูดนะครับพี่ๆสายเจาะต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับแนวทางผมให้2กับ8เนาะแต่เข้ามา7กับ9นะครับเข้ามา7กับ9นะครับพี่ๆนะครับมา8ให้เราสักรอบก็ไม่ได้นะครับผมก็สรุปแล้ว มาแค่ลาวสามัคคีสายรูดนะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับแนวทาง3ลาวในช่วงนี้ก็เดินไม่ค่อยดีเลยนะครับพี่ๆเนาะ เข้าก็มาแค่รอบเดียวนะครับก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับพี่ๆไม่ว่ากันนะครับหรือว่าท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้มาขอให้มีโชคก็แล้วกันนะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม แล้วก็ ขอฝากคำเตือนเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับอาจจะบังเอิญไปเจอนะครับอาจจะบังเอิญไปเจอในกลุ่มแนวทางเนาะนะครับอาจจะเป็นชื่อ แนวทางของเราเบาหลองนะครับก็ระวังนะครับเนาะระวังอาจจะเป็นกลุ่มปลอมนะครับอาจจะเป็นกลุ่มปลอมนะครับก็แจ้งพี่ๆสมาชิกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มเบาหลองนะครับถ้าเป็นกลุ่มเบาหลองนั้นจะมีแค่ ไอ้น้ำเต้าทองนะครับที่เป็นห้องบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะเป็นน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะถ้าเป็นบ้านอื่นนี่ไม่ใช่ของผมนะครับเนาะก็คือจะเป็นลายเกาะปลอมกลุ่มปลอมนะครับพี่ๆก็แจ้งพี่ๆสมาชิกไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเผื่อว่าพี่ๆบางท่านอาจจะ เพิ่งเข้าไปนะครับหรือว่าอาจจะมีเพื่อนเข้าไปอยู่แล้วนะครับเนาะก็สะกิดเพื่อนได้นะครับก็ให้ออกมานะครับเพราะว่าผมกลัวเดี๋ยวว่า เรามีโชคกันเยอะๆแล้วเขาไม่จ่ายเราประมาณนี้เนาะนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มมาจากทางไหนไม่รู้อยู่ดีๆเข้ามายึดห้องผมนะครับยึดกลุ่มเนาะนะครับพี่ๆ ก็ฝากพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย แนวทางนะครับผมให้ไปที่เลข 9 แล้วก็เลข 3 นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข 3 94 นะครับ 95 96 36 38 39 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 3 9 4 นะครับ วันนี้ก็อากาศหนาวทั้งวันเลยนะครับพี่ๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเนาะ ตรงห้องผมนี่ก็ ลมพัดทั้งวันนะครับพัดแรงมากเลย สำหรับลาวสามัคคีนะครับผมให้ไปที่เลข 2 แล้วก็เลข 6 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 2 นะครับผม ให้ไปที่เลข 2 25 27 29 62 65 69 นะครับ 3 ตัว 6 2 9 นี่เลยนะครับ ส่วนลาว VIP นะครับ ลาว VIP ผมก็ได้ เลข 3 แล้วก็เลข 9 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 9 นะครับผม 94 นะครับ 95 96จะเขียนเลข 9 ไปเขียน 45 ซะงั้นนะครับพี่ๆ อันนี้ 9 นะครับ 37 38 39 นะครับชอบเลขสูงนะครับพี่ๆเนาะ3 9 5 9 6 นะครับ นี่เลย นะครับชอบเลขหามนะครับ เพราะว่าบางทีเรา VIP เนี่ยเขาชอบแปลกๆนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณครับ